วัสดีครับ งานเก่าผมมันไม่จ๊าบ งานพี่มีแต่งานเท่ๆ มีแต่งานเฟี้ยวๆ มีแต่งานจ๊าบๆ แล้วพี่จะยังไงดีครับ จะแก้ให้ผมไหมครับ เคยแก้มันแล้วมันยังไม่เท่ มันเอาไม่อยู่มันเลยไม่จ๊าบ แต่ถ้ามาถึงที่นี่แล้วรับรองว่าจ๊าบแน่ แต่ขอแค่พี่ใจเย็นๆ เพราะถ้าขึ้นชื่อว่างานแก้มันไม่ง่าย เจ็บเยอะจ่ายเยอะกว่าแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแก้กับร้านเราก็อยากให้ถามตัวเองก่อนว่าพร้อมหรือยัง เพราะช่างมินตั้งใจทำงานมาก อยากให้งานออกมาดีที่สุด แต่บางทีลูกค้าก็มาสักแบบครึ่งๆกลางๆ ยังไม่ทันรู้เรื่องก็หายไป เราก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะสาเหตุอะไร อาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่า แต่ขออธิบายตรงนี้เลย งานแก้ในแบบของทางร้านเราในส่วนที่งานเก่าเข้มมาก เราอาจจะต้องสักบริเวณนั้น สองถึงสาม รอบ ต้องมีการรองพื้นและเก็บรายละเอียดกันอีกที เพราะจะแก้ทั้งทีมันต้องดีกว่าเดิม และช่างมินก็ฝากมาบอกว่าช่างเขาเขินนะ เวลาที่งานมันยังไม่เสร็จอ่ะ กลัวเสียชื่อ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบและสนใจ ร้านเราอยู่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง